สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตรา Chang ไม่ว่าที่ไหนยังไงก็มีเพื่อน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
ลีกภูมิภาค นับว่ามีความสำคัญต่อฟุตบอลลีกอาชีพ เพราะเป็นก้าวแรกสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพของใครหลายๆ คน เพื่อที่จะต่อยอดไปยังระดับที่สูงขึ้นครับ โดยก่อนหน้านี้ประเทศไทยได้มีไทยลีก 3 และ 4 เป็นรากฐาน จนกระทั่งถึงช่วงโควิด -19 จึงได้มีการปรับรูปแบบให้เหมาะสม และมีการยกระดับมาตรฐานต่างๆ ให้สูงขึ้นครับ ซึ่งวันนี้ผมแมทธิวดีนและ Thai Football Republic จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับ Regional League ที่มีขึ้นในฤดูกาลแรกนี้ครับ
จริงๆเราไม่ควรจะไปเรียกว่าเป็นการรวมลีกนะฮะเรียกว่าเป็นการปรับโครงสร้างการแข่งขันของฟุตบอลลีกภูมิภาคดีกว่านะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยทราบกันดีว่าฟุตบอลลีกภูมิภาคเนี่ยมีการแบ่งโซนการแข่งขันเป็น6โซนนะฮะช่วงที่ผมมีโอกาสได้เข้ามาทำงานในส่วนนี้ก็มีการแบ่งเป็น8โซนตอนหลังก็ปรับมาเป็น6โซนนะฮะแล้วก็มีแนวคิดว่าการแข่งขันในแต่ละปีเนี่ยมันมีเรื่องของการลงทุนที่แตกต่างกันของทีมนะฮะบางทีมเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันให้ได้มีทีมประจำจังหวัดบางทีมเนี่ยก็อาจจะมองเรื่องการพัฒนาเยาวชนแต่กับบางทีมเนี่ยเขามีความมุ่งหวังที่จะขึ้นไปสู่ลีกในระดับที่สูงขึ้นซึ่งตรงนี้มันทำให้ตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็มีแนวคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้ทีมที่มีการลงทุนที่สูงมีความพร้อมในการก้าวไปสู่ความเป็นทีมในระดับอาชีพที่สูงขึ้นเนี่ยเขาจะได้มีเวทีที่เข้มข้นมากกว่าที่เป็นอยู่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะมองได้ในหลายๆมุมนะฮะมุมนี้เนี่ยหลายทีมก็เห็นด้วยที่มีการลงทุนที่สูงบางทีมก็อาจจะมองว่าแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันมีกระแสฟุตบอลที่อาจจะน่าสนใจซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็มีเรื่องของ Club Licensing ด้วยอะไรด้วยเข้ามามันก็ทำให้ณช่วงเวลานั้นเนี่ยทีมที่อาจจะยังไม่สามารถปรับตัวได้กับเรื่องของ Club Licensing ก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าฉันอยู่ในระดับที่เริ่มต้นหน่อยก็น่าจะเป็นผลดีกับการพัฒนาทีมกับบางทีมที่มีความพร้อมสูงๆเนี่ยเขาบอกว่ามาเถอะ Club Licensing จะอย่างไหนก็แล้วแต่จะเข้มข้นยังไงเขาก็พร้อมที่จะเอื้อมไปให้ถึงนะซึ่งตอนนั้นก็เลยมีแนวคิดในการปรับโครงสร้างลีกซึ่งก็ไม่ได้แยกนะฮะจริงๆไม่ได้ถือว่าแยกเพราะว่าทั้ง2ลีกเนี่ยยังถือเป็นลีกเดียวกันก็คือลีกภูมิภาคเพียงแต่เปลี่ยนเรื่องของโครงสร้างให้มีระดับการแข่งขันเป็น2ระดับนะฮะระดับที่เข้มข้นขึ้นมาเป็นระดับที่พร้อมที่จะขึ้นไปสู่ลีกอาชีพที่สูงขึ้นก็คือไทยลีก2นะฮะกับอีกระดับหนึ่งก็คือพัฒนาก่อนเตรียมความพร้อมก่อนพร้อมแล้วขึ้นมาอยู่ในระดับไทยลีก3ก็คือไทยลีก4นั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยณเวลานั้นก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ต่อมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของจำนวนทีมที่ลดลงอาจจะด้วยสภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ทีมมีการถอนตัวมีการพักทีมไปหลายต่อหลายทีมนะฮะซึ่งก็ทำให้เกิดผลกระทบเรื่องของจำนวนทีมในไทยลีก4แต่ละโซนมีจำนวนทีมเหลือลดน้อยลงจนเรียกว่าไม่สามารถที่จะแข่งขันได้อย่างเหมาะสมในระบบลีกอาชีพซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้พยายามแก้ไขเรื่องของรูปแบบการแข่งขันบางโซนต้องเตะ3เลกบางโซนต้องเตะ4เลก ซึ่งตรงนี้เนี่ยทีมก็มองว่ามันอาจจะไม่ตื่นเต้นเร้าใจเพราะว่าเจอกันบ่อยครั้งเจอกันอีกแล้วเจอกัน4ครั้งเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดพอดีนะฮะก็มาคุยกันว่าจะปรับโครงสร้างกันอย่างไรเพื่อให้การแข่งขันมันเหมาะสมก็เลยได้ข้อสรุปว่าเราจะนำทีมทั้ง2ลีกเนี่ยนะฮะมาแข่งขันร่วมกันนะฮะเป็นการปรับโครงสร้างอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะดูว่ามันจะมีความเหมาะสมมากน้อยขนาดไหนที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อมาปรับโครงสร้างครั้งนี้เนี่ยจำนวนทีมในแต่ละโซน6โซนมีความเหมาะสมที่ค่อนข้างที่จะทำให้การแข่งขันในระบบลีกอาชีพเนี่ยมันสามารถเดินไปได้นะฮะจำนวนเดือนที่จะแข่งขันกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยาวนานทำให้นักกีฬาก็ดีผู้เกี่ยวข้องก็ดีเนี่ยสามารถที่จะยึดเป็นอาชีพได้ใน1ปีอาจจะได้ถึง10เดือนมีช่วงเตรียมอีก2เดือนซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ ทุกคนมีรายได้ตลอดทั้งปีอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หนึ่งของการจัดฟุตบอลลีกอาชีพซึ่งตรงนี้เราก็ได้แต่หวังนะฮะว่าสิ่งหนึ่งที่จะมาช่วยหล่อเลี้ยงมาช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยลีก 3 ในการปรับโครงสร้างครั้งนี้เนี่ยซึ่งก็คือแฟนบอลนั่นเองจะกลับเข้ามาดูฟุตบอลมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาจริงๆก็แฟนบอลก็เริ่มกลับเข้ามาชมเข้ามาเชียร์ฟุตบอลในสนามมากขึ้นแล้วนะฮะซึ่งหลังจากนี้เราก็หวังนะฮะว่าแฟนบอลเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผลักดันสโมสรในท้องถิ่นของท่านเนี่ยให้ก้าวไปสู่ความเป็นทีมอาชีพอย่างเต็มตัวอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่คงจะต้องมองกันก็คือเรื่องของโอกาสในการเลื่อนชั้นที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุนของทีมในไทยลีก 4 ตอนที่มีการปรับโครงสร้างเป็น2ลีกเขาอาจจะมองว่าเขาต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะกว่าจะขึ้นไปสู่ลีก2ลีก1ต้องผ่านลีกตัวเองก่อนเพื่อขึ้นไปไทยลีก 3 แล้วก็ต้องไปต่อสู้กันกับมาตรฐานที่สูงของไทยลีก 3 เพื่อขึ้นไปไทยลีก 2 ณ เวลานี้ทุกทีมเนี่ยมีโอกาสเท่ากันในการที่จะขึ้นไปไทยลีก 2 ได้ภายในปีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนก็ดีการเสริมศักยภาพของทีมก็ดีเนี่ยหลายทีมที่มาจาก T4 ก็อาจจะรู้สึกว่าคราวนี้มีโอกาสแล้วเขาพร้อมที่จะลงทุนเพื่อที่จะคว้าโอกาสในการขึ้นไทยลีก 2 ในปีนี้ให้ได้ ก็จะทำให้มาตรฐานการแข่งขันสูงขึ้นความเข้มข้นในการดึงตัวผู้เล่นที่มีฝีเท้าดีที่มีศักยภาพที่มีชื่อเสียงมาเพื่อช่วยทำให้เป้าหมายของทีมเนี่ยประสบความสำเร็จได้เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กระแสฟุตบอลในลีกภูมิภาคเนี่ยกลับมาสนุกตื่นเต้นเร้าใจอีกครั้งหนึ่งครับจริงๆเรื่องของการไอสิ่งที่มันเป็นแนวทางแนวคิดในการรวมลีกนะฮะมันก็ค่อนข้างจะครบถ้วนอยู่แล้วก็ต้องมองอย่างนี้นะฮะว่ามูลค่าของลีกภูมิภาคเนี่ยมันจะสูงขึ้นได้นะก็ต้องเกิดจากองค์ประกอบหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของการแข่งขันมาตรฐานสนามแข่งขันเรื่องของแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนสโมสรในท้องถิ่นของตัวเองรวมถึงการก้าวขึ้นไปสู่ลีกในระดับสูงขึ้นที่มาจากทีมในภูมิภาคนะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เรียกว่ามูลค่าของลีกมันสูงขึ้นแล้วก็เห็น ถึงแนวทางในการพัฒนาฟุตบอลลีกอาชีพที่ชัดเจนที่ถูกต้องเหมาะสมนะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นก็คือเรื่องของนักเตะที่ก้าวมาจากลีกภูมิภาคสามารถก้าวไปเล่นในสโมสรที่อยู่ในระดับที่สูงขึ้นรวมถึงก้าวไปติดทีมชาติไทยซึ่งที่ผ่านมาเราก็จะเห็นอยู่เสมอนะฮะว่าลีกภูมิภาคเนี่ยหรือว่าไทยลีก3เนี่ยเป็นเวทีสำหรับให้เยาวชนให้นักเตะรุ่นใหม่ๆบ่มเพาะฝีเท้าเพื่อก้าวไปสู่การเป็นนักเตะอาชีพที่เต็มตัวมากขึ้นในอนาคตนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เชื่อเหลือเกินนะฮะว่าทีมจากลีกภูมิภาคหรือว่าไทยลีก3เนี่ยจะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยแล้วก็รวมถึงสร้างอาชีพสร้างเรื่องของการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในชุมชนให้เกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะโยงไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งตรงนี้ก็อยากเห็นมาตรฐานของทีมที่สูงขึ้นสูงขึ้นไม่พอยังจะต้องมีเรื่องของการพัฒนาที่ครบรอบด้านไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลอย่างเดียวครับ
และนี่คือเหตุผลของการรวมไทยลีก 3 และ 4 เข้าด้วยกัน ซึ่งกว่าจะแข่งขัน Regional League ได้นั้น จะต้องมีกระบวนการอย่างไรบ้าง เราไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ
เนื่องจากไทยลีก 3 ไทยลีก 4 ตอนนี้รวมลีกกันแล้วนะคะ เป็นรายการไทยลีก 3 หลักเกณฑ์ในการส่ง club licensing เนี่ยค่ะ ก็เราก็ต้องยึดตามหลักเกณฑ์ของไทยลีก 3 นะคะ โดยอ้างอิงมาจากไทยลีก 1 ไทยลีก 2 แต่ว่าหัวข้อย่อยจะลดลงจากไทยลีก 1 ไทยลีก 2 เนื่องจากความพร้อมของสโมสรก็มีความแตกต่างกัน โดยหลักเกณฑ์ทาง 5 ด้านที่สโมสรจะต้องส่งเข้ามายังระบบของ AFC ก็คืออัพเอกสารเข้าระบบเหมือน T1 T2 เลยนะคะ แต่ว่าหลักเกณฑ์ก็คือ 5 ด้านมีน้อยกว่า ก็ 5 ด้านของเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะ 1 ด้านกีฬาค่ะ 2 ด้านโครงสร้างสนามค่ะ 3 ด้านบุคลากร 4 ด้านกฎหมาย แล้วก็ 5 ด้านการเงินค่ะ ขึ้นทะเบียนนักกีฬาฟุตบอลก็คือแต่ละทีมค่ะ สามารถส่งขึ้นทะเบียนนักกีฬาได้ไม่เกิน 35 คนค่ะ ใน 35 คนเนี่ยค่ะจะมีโควต้าสำหรับนักกีฬาต่างชาติได้ 3 คน ใน 3 คนนี้ค่ะ รวมอาเซียนกับเอเชียด้วยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีนักกีฬาอายุไม่เกิน 23 ปี หรือว่าอายุ 23 เนี่ยค่ะกำหนดให้ต้องมีลงสนามแข่งขันในรายชื่อ 11 คนแรกอะค่ะ 2 คนนะคะ รวมอยู่ในนั้นด้วยค่ะ สำหรับตลาดซื้อขายนักกีฬานะคะ ก็โดยปกติแล้วค่ะไทยลีก 3 ก็จะเปิด 2 รอบนะคะ โดยรอบแรกก็จะเปิดก่อนการเริ่มการแข่งขันนะคะ รอบที่ 2 ก็จะเปิดหลังจากจบ การแข่งขันในเลกที่1นะคะโดยฤดูกาลนี้ค่ะหลังจากโควิดนะคะเราก็กำหนดตลาดซื้อขายในรอบหลังจากจบเลกที่1เนี่ยค่ะตลาดของไทยลีก 3 จะเปิดก่อนไทยลีก 1 ไทยลีก 2 ประมาณ 20 วัน โดยไทยลีก 3 เนี่ยค่ะจะเปิดช่วงประมาณวันที่ 30 พฤศจิกาเนาะทั้งนี้เนื่องจากจำนวนแมตช์การแข่งขันของไทยลีก 3 เนี่ยค่ะในเลกที่ 1 จบเร็วกว่าไทยลีก 1 ไทยลีก 2 แต่ว่าตลาดของเราเนี่ยค่ะจะมีระยะเวลาต่อเนื่องไปคาบเกี่ยวกับตลาดของไทยลีก 1 ไทยลีก 2 ก็คือวันที่ 23 ถึง 27 เพราะฉะนั้นแล้วนักกีฬาตรงนี้อะค่ะระหว่างไทยลีก 1 ถึงไทยลีก 3 เนี่ยค่ะก็สามารถมีการโอนย้ายกันได้ในช่วงนี้เพราะว่าตลาดต่อเนื่องกันนะคะ เรื่องการจัดโปรแกรมการแข่งขันนะคะก็ดูภาพรวมค่ะการแข่งขันของไทยลีก 1 ไทยลีก 2 ก่อนนะคะว่า ระยะเวลาการแข่งขันตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อที่จะนำมาใช้คำนวณในการจัดของไทยลีก 3 โดยไทยลีก 3 เนี่ยค่ะต้องดูจำนวนทีมของแต่ละโซนนะคะเพื่อที่จะนำไปคำนวณแมตช์ของแต่ละทีมให้มีความเหมาะสมต่อจำนวนการแข่งขันของนักกีฬานะคะซึ่งเป็นนักกีฬาอาชีพเรื่องระยะเวลาสัญญาของนักกีฬานะคะแล้วก็สมรรถภาพของการแข่งขันของนักกีฬานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือระยะเวลาของทีมในไทยลีก 3 ในการหาสปอนเซอร์อะไรประมาณนี้ค่ะโดยเราก็จะมาดูเงื่อนไขต่างๆของ แต่ละโซน ยกตัวอย่างสนามแข่งขันค่ะสนามแข่งขันที่บางโซนใช้สนามด้วยกันนะคะก็เราจะให้เงื่อนไขโดยทีมที่ใช้สนามด้วยกันทีมนั้นนะคะเขาเป็นเจ้าบ้านอีกทีมหนึ่งก็ต้องไปเยือนแล้วก็อีกทีมหนึ่งทีมที่ไปเยือนก็กลับมาเป็นเจ้าบ้านสลับกันแบบนี้ค่ะเพื่อไม่ให้สนามที่ใช้ด้วยกันเนี่ยค่ะเกิดความช้ำหรือทรุดโทรมนะคะทีมที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันนะคะก็จะจัดแบบประมาณหลักเกณฑ์เดียวกับการใช้สนามด้วยกันเลยก็คือ ทีมหนึ่งเป็นเจ้าบ้านอีกทีมหนึ่งต้องไปเยือนเพราะว่าอันนี้ก็คือ ช่วยให้สโมสรนะคะแบบได้มีแฟนบอล ดูทุกอาทิตย์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ท่ามกลางบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนเดิมก็คือความตั้งใจที่จะพัฒนาวงการฟุตบอล ผ่านลีกอาชีพในระดับภูมิภาค เพื่อให้รากแก้วของฟุตบอลไทยรากนี้มีความแข็งแกร่ง พึ่งพาตัวเองได้ และมีความพร้อมที่จะสร้างนักกีฬาฝีเท้าดีรุ่นใหม่ๆ ขึ้นมาสู่ระดับทีมชาติในอนาคตให้ได้ครับสำหรับ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดกับ Thai Football Republic และผมแมทธิวดีนครับ สวัสดีครับ